ครับ มื้อนี้ก็พามาชมความสวยงามของ ดอกป๊อปปี้ ดอกป๊อปปี้ดอกไม้สีแดงนะครับ เป็นดอกไม้สัญลักษณ์ทหารผ่านศึกนะครับ
Got TV now, but
ที่ใส่เป็นสัญลักษณ์ของทหารผ่านศึก ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับ
Just going to put Serious, if you can see him, he's now in the poppy field.
เป็นดอกไม้สีแดงที่ สวยงามครับ
What we seem to do all the bloody time now is to take video. If they're not
ลักษณะผลของเขาก็ เหมือนดอก ฟินนะครับ เขาเป็นพืชสกุลเดียวกันนะครับ ดอกฟินกับดอกป๊อปปี้ครับ ผลของเขาครับ เต็มทุ่งเลยครับ เป็นบริเวณทุ่งนาที่ชาวนาปลูกไว้ให้ สัตว์ พวกจำพวกนกหนูนะครับ ดอกป๊อปปี้เป็นสัญลักษณ์ทหารผ่านศึก เป็นสัญลักษณ์ทหาร ทำสงครามปกป้องประเทศนะครับ ความสวยงามของเขาครับ ก็จะเกิดร่วมกันกับดอก เดซี่นะครับ เกิดร่วมกันครับ ทั้งสองชนิดเป็น วัชพืชที่มีดอกลักษณะสวยงามนะครับ ดอกป๊อปปี้และก็ดอกเดซี่ ลักษณะผลของเขาครับ เหมือนดอกฟินเลยครับเพราะเขา เป็นพืชสกุลเดียวกันนะครับ ดอกตูมนะครับยังบ่บานครับ ครับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ พามาชมความสวยงามของ ดอกไม้ป่าในประเทศอังกฤษนะครับ ดอกป๊อปปี้ ที่บานตาม ทุ่งนานะครับ ครับ มื้อนี้ก็พามาชมความสวยงามของดอกป๊อปปี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ